มาเดินออกกำลังกายนะคะ ใครอยู่ก็ทักทายกันมาหน่อย สวยไหม สดชื่น อากาศสดชื่นมากเลย นี่ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศริมน้ำตอนเช้านะคะ สวยมาก ใครเข้ามาแล้วทักทายครูมาหน่อย ได้ยินเสียงน้ำพุไหม อยู่ที่กรุงเทพนะ ไม่ได้อยู่ คุณจิระมัตสวัสดีนะคะ คุณกัญญาสวัสดีค่ะ มีใครมาอีก มีใครมาอีกเซฮัลโหลมาหน่อย เดี๋ยวครูนี่จะให้ดูมุมโปรดของครูนี่นะคะ ทุกเช้า ทุกเช้าหรือว่าบางวันก็จะเป็นตอนเย็นนะครูนี่จะมามุมนี้ประจำอ่าภาพชัดเสียงชัดขอบคุณนะคะ คุณอริยาสวัสดีค่ะ นี่อันนี้คือมุมโปรด เดี๋ยวคุณนี่ให้ดู คุณมิ้นท์อภิสดาสวัสดีค่ะ แล้วคุณดูนะว่าสวยอะเปล่า นี่นะคะ ตรงนี้ครูนี่เรียกเองว่าคือสวนสวรรค์ <laughs> ตอนเช้าๆครูนี่จะชอบมาเดินตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวคุณคอยดูตอนไฮไลท์นะ คุณทศนันท์สวัสดีนะคะ นี่นี่นี่เป็นไงสวยไหม ดู นี่อุโมงค์นี้แหละครูนี่เดินตอนเช้า มีความสุขมีความสุขได้ยินเสียงลมพัดไหมอ่ะ เนี่ยมีเสียงลมพัดเข้ามาด้วยนะ อากาศเย็นสบายสดชื่นมาก เหมือนอยู่ในสวรรค์ ทุกวันเลย คุณมิ้นบอกว่าสวยค่ะ ไหมมีบอกปลาคาร์ฟนะคะ คุณอริยาบอกว่าสวย อุ้ยนี่ปลาคาร์ฟค่ะให้ดูก่อนเดี๋ยวจะสอนนะคะ เห็นต้นไม้แล้วร่มรื่นจริงๆ มันมีเหตุผลนะ อ่ะให้ดู สวยมากเลย เหมือนอยู่เมืองนอกเนาะ เดี๋ยวครูจะเดี๋ยวครูจะพาคุณไปดูตรงนู้นตรงริมแม่น้ำตรงนู้นนะคะ นี่แหละคือสิ่งที่ครูนี่ทำทุกเช้านะคะ และจะเอามาแชร์ให้กับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ ถ้าคุณอยากจะให้ธุรกิจของคุณเนี่ยรุ่งขึ้นตลอดรุ่งขึ้นทุกวันนะอ่ะสอนก่อนเลยแล้วกันเนาะข้อแรกนะคะ ถ้าคุณอยากจะให้ธุรกิจของคุณรุ่งขึ้นตลอดรุ่งขึ้นทุกวัน คุณต้องควบคุมคนที่สำคัญที่สุดในธุรกิจของคุณ นั่นก็คือตัวคุณเองนะคะ คุณต้องควบคุมตัวคุณเอง เพราะธุรกิจของคุณเป็นไปตามคุณ เป็นไปตามคุณ เป็นไปตามอะไรของคุณล่ะ เป็นไปตามอารมณ์ของคุณนะคะ ดังนั้น ถ้าคุณอยากจะให้ธุรกิจของคุณรุ่ง ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ คุณต้องรู้จักการควบคุมอารมณ์ของตัวเอง ทีนี้ครูอยากจะอธิบาย ครูจะอธิบายเพิ่มให้ฟัง คำว่าควบคุมอารมณ์ของตัวเองหมายถึงอะไร บางคนก็บอกว่า อ้าว ฉันก็ไม่ได้เป็นคนเกรี้ยวกราดนะ ฉันก็เออไม่เคยไปดุด่าว่ากล่าวอะไรลูกน้องนะ ฉันก็ควบคุมอารมณ์ของฉันเองได้ดีนะ ฉันไม่ได้ไปว่าใครด่าใครนะ แต่สิ่งนี้ค่ะ ที่เจ้าของธุรกิจเนี่ยส่วนใหญ่จะพลาด สมัยก่อนครูนี่ก็เคยพลาดตอนที่ทำ โรงงานนะคะ แล้วก็โรงแรมตอนทำธุรกิจออฟไลน์เนี่ยตอนนั้นก็พลาด ก็คือความเครียดนะคะ ความเครียดเนี่ยก็คืออารมณ์อันหนึ่งเหมือนกันนะ เจ้าของธุรกิจส่วนใหญ่โดยเฉพาะคนที่เป็น เอส เอ็ม อี คนที่เป็นผู้ประกอบการนะคะ คนที่เพิ่งเริ่มต้นสร้างธุรกิจ หรือแม้กระทั่งทำธุรกิจมานานแล้วแหละ แต่ว่าทำคนเดียวตัดสินใจเองคนเดียวนะคะ ไม่มีที่ปรึกษาเนี่ย จะมีความเครียดกันสูง ครูนี่เคยเป็นไงที่เข้าใจเพราะว่าเคยเป็นนะคะ ทีนี้เมื่อตัวคุณมีความเครียด คุณจะรู้เลยว่าสมองคุณมันจะไม่ปลอดโปร่งคุณจะคิดอะไรไม่ค่อยออกไอเดียไม่ค่อยมานะคะ แล้วผลลัพธ์ที่ตามมาคืออะไร ยอดขายจะตก <laughs> ใช่เปล่า <laughs> ผลลัพธ์ที่ตามมาคือยอดขายจะตก พอยอดขายตกเกิดอะไรขึ้นคะ คุณก็เครียดหนักกว่าเดิมไปอีก ถูกไหมนะคะ ดังนั้นถ้าไม่อยากให้สิ่งนี้เกิดนะคะ คุณจะต้องหมั่นดูแลอารมณ์ตัวเองนะคะ ดูแลอารมณ์ตัวเองก็คืออ่ะไม่เครียด ก็จะมีคำถามอีกแหละ โอ้โห ครู ปัญหาเจอทุกวัน เจอปัญหาทุกวัน ไม่ให้เครียดได้ยังไง พูดอ่ะมันง่าย ครูนี่พูด โอ้โห ตรงนี้สวยจัง สวยไหม อุ้ยสวยจังเลย เหมือนอยู่เมืองนอกเลยตรงเนี้ย สวยไหมทุกคน ดูฟ้าสิ เหมือนอยู่ อุ้ยสวยอ่ะ สวยจังเลย เฮ้ย เดี๋ยวครูไลฟ์มุมนี้แหละ มุมนี้สวย <laughs> นะคะ หลายคนก็จะบอกใช่ปะว่า เออ สวยเนาะ มุมนี้สวยเนาะ เนี่ย เห็นโดมตรงนี้ด้วย อุ้ยสวยจังเลยเหมือนเมืองนอกก็เห็นโดม เห็นต้นไม้ เห็นท้องฟ้านะคะ ครูถามได้ไหมว่า ตอนนี้ใครเป็นเจ้าของธุรกิจที่เครียดบ้าง <laughs> ยกมือกดหนึ่ง ตอนนี้ใครเป็นเจ้าของธุรกิจที่เครียดอยู่กดหนึ่ง มีไหม ใครเป็นเจ้าของธุรกิจที่เครียดอยู่กดหนึ่ง เดี๋ยวครูนี่จะมาบอกวิธี นะคะ เพราะส่วนใหญ่ก็จะคิดว่า ก็เครียดแต่ครูก็รู้ว่าไม่ว่าไม่ต้องเครียดนะคะ ว่าอย่าเครียดรู้ค่ะ แต่มันทำไม่ได้ ใช่เปล่า คุณก็ต้องเข้าใจก่อน นี่อ่ะ มิ้นบอก มิ้นทำธุรกิจอะไร คุณอาริยาทำธุรกิจอะไรคะ คุณสะบะสบาภัยใช่ไหมคะทำธุรกิจอะไรเอ่ย พิมพ์มาบอกได้ไหมแชร์ได้ไหม เดี๋ยวเผื่อครูรู้ว่าทำธุรกิจอะไร เผื่อครูมีไอเดียอะไรในการช่วยแก้ปัญหาให้กับคุณได้นะคะ อ่าคุณอ่าสบายดีแปลว่าอยู่ลาวใช่ไหมคะ ขายอาหารเสริม มิ้นอยู่ขายอาหารเสริม โอเค ขายอาหารเสริมนี่ เอ่อ ความเครียดหลักๆครูว่าเป็นเรื่องคู่แข่งถูกปะ คู่แข่งเยอะ อาริยาทำออนไลน์ใช่ไหมคะ เดี๋ยวต้องดูแบบลึกนิดนึงว่าออนไลน์แล้วออนไลน์เรื่องอะไร แล้วทำไมถึงเครียดนะคะ เนี่ยให้ดูแม่น้ำ โอเค ใช่ป่ะ คุณคุณมิ้นอาหารเสริมนี่คือเรื่องคู่แข่งใช่ป่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องคู่แข่งเรื่องยอดขายใช่ไหมคะ หรือว่าเรื่องอะไร บางทีเรื่องลูกน้อง เออ เรื่องลูกน้องก็เป็นอีกอันหนึ่ง เอาอย่างนี้นะ ครูจะให้สูตรที่ มันสามารถแก้ปัญหาได้เรื่องความเครียด อ่าหญิงบอกว่าวิวสวยมาก อ่าคุณอริยาบอกว่าอาหารเสริมสุขภาพความงามนะคะ ครูจะให้ เครียดเรื่องลูกทีม อืม ใช่ เมื่อก่อนครูเคยเป็น สมัยก่อนครูนี่ทำโรงงานใช่ปะคุณคิดดูทำโรงงานอะ ลูกน้อง แม็กซิมัมลูกน้องนี่ครูมีประมาณเกือบยี่สิบคนมั้ง รวมลง มากกว่านั้นอีกมั้งคะ รวมโรงแรมด้วยอะรวมทุกที่ลูกน้องครูอะ เครียดมากตอนนั้น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวครูนี่ขอนั่งก่อนนะ <laughs> โอเค มา เรามานั่งตั้งใจเรียนกันเลย ตั้งใจสอนกันเลยนะคะ มุมนี้ละกัน อ่ะ อาจจะภาพไอ้นี่นิดนึงนะครูนี่ไม่ได้ตั้งใจจะลงมาไลฟ์นะคะ เพราะว่ามาออกกำลังกาย เดี๋ยวครูขอหามุมหน่อย สักครู่นะทุกคนนะ อ่ะมุมนี้ดีไหมโอเค มุมนี้เนาะ เรื่องความเครียดนะคะ ทุกเช้าเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยครูนี่ยังไม่รู้ แล้วครูนี่ปล่อยตัวเองเครียด แบบเครียดหนักมาก ถ้าคุณเคยเห็นรูปของครูฮันนี่ คุณจะเห็นครูนี่มีรูปที่หนักเป็นร้อยกิโลเลย มี แล้วก็สุขภาพนี่ย่ำแย่มาก หน้าตาโทรมไปหมดนะคะ รอยยิ้มไม่มีบนใบหน้าเลย แล้วก็เครียดอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่ครูเรียนรู้อะแล้วออกมาจากจุดนั้น แล้วตอนนี้กลายเป็นเจ้าของธุรกิจที่ธุรกิจรุ่งขึ้นตลอด แล้วครูก็ happy กับชีวิตครูด้วย นั่นก็คือ เราจะต้อง เราเนี่ยในฐานะของคนที่เป็นเจ้าของอะค่ะ เราในฐานะของคนที่เป็นเจ้าของเนี่ย เรามีเราจำเป็นจะต้องคุมจิต นะคะ ของตัวเอง อันดับแรกคุณต้องถามตัวเองก่อนอ่ะอย่างเมื่อกี้นี้ เป็นข้อดีนะที่รู้ว่าตัวเองเครียดเรื่องอะไร นะคะ ความเครียดเรารู้ละว่าเราเครียดเรื่องลูกทีม นะคะ เอาวันนี้ฝนมาดูด้วยหวานเย็นฝนหวัดดีฝนเป็นไงบ้าง <laughs> คุณนิวไลฟ์สวัสดีค่ะ เรารู้ละเมื่อกี้นะอ่ะเครียดเรื่องลูกทีม รู้ละว่าเครียดเรื่องลูกทีมทีนี้ถามย้อนกลับ ถามย้อนกลับว่า เราคิดอะไรอยู่อ่ะ เราถึงเครียดเรื่องลูกทีม เราคิดอะไรกับเรื่องนี้มันจึงทำให้เราเครียด ถามตัวเองย้อนกลับแบบนี้นะคะ แล้วคุณจะเจอ ต้นตอ มันมาจากความคิดของคุณเองที่มันทำให้คุณเครียด ฟังนะ ฟังให้ดีนะ คุณรู้ว่าคุณเครียดเรื่องอะไร คุณถามย้อนกลับ คุณคิดอะไรกับเรื่องนี้ คุณจึงเครียด ที่ชัวร์ๆเลยนะ คุณคิดไม่ดีแน่นอน คุณถึงเครียด คำว่าคิดไม่ดี ไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนไม่ดี ไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนแย่ ไม่ใช่ คำว่าคิดไม่ดี มันหมายถึง การกังวลกับอดีตที่ผ่านมาแล้ว หรือการกังวลถึงอนาคต เช่น กังวลกับอดีตที่ผ่านมาแล้ว ยกตัวอย่าง เดือนที่แล้วลูกทีมทำงานไม่เต็มที่เลย ไม่หายอดขายมาให้เลย ก็กังวลว่าเดือนหน้ามันจะเป็นยังไง พอมาถึงเดือนหน้า อ้าวเข้าเดือนตุลาแล้ว ก็กังวลอีก แล้วเดือนตุลานี้ลูกทีมจะหายอดมาได้ไหมเนี่ย เห็นปะ อาการของคุณคือ ความคิดคุณไม่อยู่กับปัจจุบันเลย ความคิดคุณอยู่ในอดีต และความคิดคุณไปอยู่ในอนาคต พอมันอยู่แบบนี้ ก็ทำให้คุณเครียด จำไว้นะคะ อันนี้ข้อที่สองนะ ความกังวลทำให้ธุรกิจคุณล้มเหลว ฟังดีๆ ถ้าคนที่ทำธุรกิจนะ ความกังวลทำให้ธุรกิจของคุณล้มเหลว ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจคุณ คุณจะต้องมีความมั่นใจ และคาดหมายในสิ่งที่ต้องการให้เกิด เมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะ เรื่องการควบคุมอารมณ์ กำจัดความเครียด กำจัดมันด้วยการควบคุมความคิด รู้ว่าเครียดเรื่องอะไร ย้อนกลับไปถามว่า ฉันคิดอะไรฉันถึงเครียด เรื่องเนี้ย ฉันคิดอะไรกับมันฉันถึงเครียด เสร็จแล้วคุณจะเจอคำตอบ คำตอบส่วนใหญ่จะเป็นการกังวล กังวลถึงอนาคตนะคะ ส่วนใหญ่จะกังวลใช่ไหม กังวลถึงอดีต อ่า กังวลถึงอนาคต เอ๊ะ เมื่อกี้สัญญาณตัดไป ตอนนี้ยังอยู่กันไหมทุกคน พิมพ์มาหน่อย เมื่อกี้มันสะดุดนิดนึง อ่ะ ยังอยู่เนาะ ยังอยู่เนาะ นะคะ ความกังวลนะคะ ข้อหนึ่งนะ ไอ้กังวลเนี่ย คุณจะกังวลถึงอดีต แล้วคุณก็กังวลถึงอนาคต ดังนั้นคุณก็ต้องถามตัวเอง คุณคิดอะไรอยู่ แล้วเลือก อ่า วิธีแก้นะ เมื่อรู้แล้วว่าตัวเองคิดอะไรอยู่ นั่นก็คือตัวเองกังวลอยู่ ให้เลือกความคิดใหม่ ให้เลือกความคิดใหม่ที่มันทำให้คุณสบายใจมากขึ้น เลือกความคิดใหม่ที่ทำให้คุณสบายใจมากขึ้น เช่น อยากจะพิมพ์มาบอกครูแบบละเอียดไหมล่ะ ว่าคุณคิดอะไรคุณถึงกังวล อ่ะพี่อริยาก็ได้นะคะ หรือใครที่ดูอยู่ตอนนี้ คุณลองดูซิ ทบทวนตัวเองซิว่าคุณคิดอะไรคุณถึงกังวล อ่ะลองพิมพ์มาแล้วเดี๋ยวครูนี่จะช่วยหาความคิดที่มันดีขึ้นให้ เรื่องนี้สำคัญมากๆ ถ้าอยากจะให้ธุรกิจรุ่งเนี่ย คุณต้องคุมตัวเองอย่างยอดเยี่ยมอะค่ะ มีใครอยากพิมพ์มาไหมคะ แชร์หน่อย เดี๋ยวครูจะช่วยหาความคิดที่ดีขึ้นให้ คุณคิดอะไร จึงทำให้คุณกังวล ความคิดของคุณเป็นแบบไหน ความคิดของคุณเป็นแบบไหนจึงทำให้คุณกังวล อยากพิมพ์มาไหมอ่ะครูยกตัวอย่างแล้วกันเนาะ อ๋อ ไม่กล้าออกกล้อง อ่า ไม่กล้าออกกล้องก็ทำให้เครียดใช่ไหม แล้วก็หายอดขายไม่ได้ใช่ไหมคะ เรามีความคิดที่ดีกว่านี้ไหม เราจะคิดยังไงได้บ้างที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้น ถ้าไม่กล้าออกกล้อง อ่ะ พอคิดปุ๊บ เฮ้ย เขาต้องทำออนไลน์กัน เขาต้องออกกล้องอ่ะ แต่เราไม่กล้าออกกล้อง พอเราไม่กล้าออกกล้อง เราก็เลยไม่ได้ยอดขาย เราลองคิดให้ดีขึ้นกว่านี้ คิดยังไงให้เรารู้สึกดีขึ้น อาจจะเป็น อ่ะ หนึ่ง เออ มันก็น่าจะมีคนที่ไม่ออกกล้อง แต่ก็ทำออนไลน์ได้เปล่า เออ เริ่มรู้สึกดีขึ้นนิดนึง ก็เริ่มลองไปหาหลักฐานดู มีใครบ้างที่เขาไม่ออกกล้อง แต่เขาทำออนไลน์ได้ เขาขายได้ อันนี้หนึ่งแล้วนะ หนึ่งความคิดแล้วนะ เอาคิดอีก คิดอีก มีอะไรให้คิดอีกบ้าง เช่น เออ ถ้าออกกล้องเนี่ย มันก็ดีเหมือนกันนะ เพราะฉันเรียนมา ครูนี่บอกมาบอกว่า ถ้าออกกล้องอ่ะ เอาหน้าออกกล้องเนี่ย มันเป็นการสร้าง personal brand แล้วมันจะทำให้การขายเนี่ยง่ายขึ้น เพราะว่าลูกค้าจะเชื่อถือฉันได้ง่ายขึ้น เออ พอคิดอย่างนี้ มันก็ดีนะ เห็นไหม เริ่มรู้สึกดีขึ้น เราก็เริ่มไม่กลัว เห็นไหมคะ หาความคิดที่มันจะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นนะคะ โดยที่ความคิดนั้นมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นจริงก็ได้นะ ไม่สำคัญ เพราะคุณคิดอยู่แค่ในหัวไง แต่ที่สำคัญคือมันต้องเป็นความคิดที่ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น อยากมีลูกทีม ทีมงาน ไม่ออกไปขายประกันทำให้ยอดขายตก อ่ะถ้าทีมงานไม่ออกไปขายประกันทำให้ยอดขายตก ก็อาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้นะคะพี่สบาภัย ก็อาจจะคิดว่าก็ดีเหมือนกัน ก็คงถึงเวลาแล้วมั้งที่ฉันต้องมาเริ่มทำออนไลน์แบบจริงจัง ถ้าทีมงานไม่ออกไปขาย ถ้าถ้าฉันใช้ทีมงานไปขายเนี่ยเอาฉันก็ต้องแบ่งกำไรส่วนหนึ่งให้ทีมงานด้วยนะ แล้วต้องมาคอยดูแลมาเทรนเขาอีกนะ เออก็ดีเหมือนกันเนาะ ที่เขาไม่ยอมออกไปขายแบบนี้มันทำให้ฉันตัดสินใจง่ายขึ้นนะเนี่ยฉันลุยออนไลน์ดีกว่า ฉันคุมเองขายเองนี่แหละเปิดเพจตั้งกล้องขายมันเองนี่แหละ จริงแล้วจริงๆพี่ทำแบบนั้นได้นะคะ พี่สบาภัย ถ้าพี่สบายภัยทำออนไลน์อ่ะเปิดเพจหรือเปิดช่อง TikTok อะค่ะแล้วหัดทำคอนเทนต์ให้เก่ง ลูกค้าก็จะรู้จักพี่เยอะมากเลยทีนี้พี่ไม่ต้องใช้ลูกทีมก็ได้ พี่ไม่ต้องมีตัวแทนออกไปขายก็ได้เพราะคนรู้จักพี่แล้วเขาก็ซื้อโดยตรงกับพี่เลยพี่ไม่ต้องแบ่งเงินให้ใครเลยโคตรดี เห็นเปล่า พี่อย่าไปอย่าไปยึดติดกับวิธีเดิมๆค่ะของการทำธุรกิจ เพราะธุรกิจตอนนี้เปลี่ยนแปลงตลอด เช่นตอนนี้เนี่ยวิธีการดีที่สุดในการทำการตลาดและการขายก็คือการทำออนไลน์ นะคะ ดังนั้นพี่มองหาข้อดีของเรื่องนี้แล้วเลือกความคิดใหม่เพราะถ้าหากว่าไปมัวแต่นั่งกังวลแบบนี้แล้วเราก็เครียดอยู่กับเรื่องนี้เราจะไม่เจอทางออกเลย แล้วพอเรายิ่งอยู่กับตรงนี้อยู่กับปัญหาว่าลูกทีมไม่ยอมออกไปขายของให้เราไม่ยอมออกไปขายประกันให้เราปัญหานี้จะไม่ถูกแก้แต่มันจะยิ่งขยายใหญ่ขึ้นเพราะเราไปโฟกัสมัน แต่พี่เลือกความคิดใหม่แบบที่ครูพูดเนี่ยค่ะ ก็มีคนตั้งเยอะแยะไปพี่ลองไปดูสิมีคนตั้งเยอะแยะไปที่เขาขายประกันในออนไลน์ลูกศิษย์ครูยังมีเลย ขายประกันในออนไลน์อ่ะไม่ต้องไปมีตัวทงตัวแทนไม่ต้องไปทำอะไรปวดหัว ขายเองพี่เอาหน้าแค่พี่เอาหน้าออกกล้องนะคะคนเชื่อมั่นในตัวพี่ พอคนเชื่อมั่นในตัวพี่เขาจะอยากซื้อกับพี่เขาอยากซื้อกับเราเขาไม่ได้อยากไปซื้อกับคนอื่น ยิ่งโดยเฉพาะคนที่เป็นเจ้าของเนี่ย คนที่เป็นเจ้าของจะรู้ดีจะเป็นคนที่รักสินค้าของตัวเองจะอินกับสินค้าของตัวเองอินมากที่สุดละอินมากกว่าลูกน้องอินมากกว่าทีมงานอีก ดังนั้นถ้าเจ้าของเนี่ยเป็นคนขายเองอะลูกค้าจะมั่นใจมากและอยากซื้อกับคนที่เป็นเจ้าของ โอเคไหม ก็ถือโอกาสนี้เลยก็พี่ก็คิดอย่างเงี้ย ก็เหมือนตอนครูทำธุรกิจออฟไลน์อะ ตอนครูทำโรงงานอะ ตอนนั้นคู่แข่งเยอะมากอะค่ะเยอะมากแล้วก็โดนตัดราคายับเลย แล้วครูก็เครียดตอนนั้นอะโดนตัดราคาโอ้โหครูแทบจะไม่เหลือเลยสิ้นเดือนมา แบบธุรกิจนี่แทบจะเลือดออกตลอดเวลา มันก็ทำให้ครูตัดสินใจไง วันนั้นครูตัดสินใจว่าโอเค มันก็คงไปต่อไม่ไหวแล้วแหละ แล้วครูก็หยุดมัน แล้วครูก็มาเริ่มทำธุรกิจอันใหม่ พอครูมาเป็นครูฮันนี่เนี่ยมาทำมาสอนคนอ่ะ กลายเป็นว่าได้ทุกอย่างที่ต้องการที่ดีกว่าธุรกิจเดิมที่ครูเคยทำอีก แต่ในที่นี้ครูไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องปิดธุรกิจเดิมนะคะ แล้วก็มาทำแบบที่ครูทำครูไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นนะ คุณเลือกเอาที่คุณชอบ ลูกศิษย์ครูก็หลายคนที่มาเรียนกับครูแล้วเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ย เขาก็ไม่ได้เลิกทำธุรกิจเดิมของเขานะคะ เขาไม่ได้เลิกทำธุรกิจเดิมของเขา แต่ว่าครูสอนเขาในการเปลี่ยนมุมมอง ต่อเรื่องเอ่อ ต่อเหตุการณ์ที่เขาเจออยู่ แล้วเขาก็ มีความสบายใจมากขึ้น ออกจากความเครียดได้ พอออกจากความเครียดได้ มันจะเจอวิธีการ ที่จะทำให้ธุรกิจก้าวหน้าขึ้นไปได้ โดยที่เจ้าของเองก็มีความสุขด้วย ซึ่งเรื่องพวกนี้ครูเอาอะไรมาสอนเขา ครูเอาเรื่องของกฎจักรวาลมาสอนเขา อย่างเช่นวิธีการเลือกความคิดเนี่ย นี่ก็เป็นหนึ่งเทคนิคในการเปลี่ยนโฟกัสของเรา ในการทำงานร่วมกันกับจักรวาล อะไรที่เราโฟกัสสิ่งนั้นจะขยายใหญ่ขึ้น ดังนั้นถ้าเราไปโฟกัสปัญหาที่เราเจอปัญหาจะยิ่งใหญ่ขึ้น เราไปโฟกัสว่าลูกทีมไม่ช่วยขายของให้เราเลย วันๆคิดวนอยู่แต่อย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าเดิม เขาจะยิ่งไม่ขายไปใหญ่เลย แต่ถ้าเราไปโฟกัสที่อย่างอื่น เราไปมองสิ่งอื่น ไปคิดเรื่องอื่น ที่มันทำให้เรารู้สึกดี ที่มันทำให้เรามีความสุข คือขยับขึ้นมานิดนึงอะขยับคิดให้มันมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมนิดนึง เราค่อยๆคิดมาเรื่อย เราจะอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่เป็นบวก พอสภาวะพอสภาวะอารมณ์ของเราที่มันเป็นบวกอะค่ะ มันจะเจอทางออกที่ดีมากขึ้น เราแล้วเราอาจจะดึงดูด โอกาสใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตเรา ดึงดูดอาจจะบางทีอาจจะดึงดูดลูกน้องใหม่เข้ามาก็ได้ ใครจะไปรู้ แต่ที่รู้แน่ๆชัวร์ๆคือโอกาสวิ่งเข้าหาเราแน่นอน เจ้าของธุรกิจอะ ส่วนใหญ่ไม่รู้เรื่องนี้หรอก จะไปคุมเกมกับโลกภายนอก คุมเกมโลกภายนอกก็คือ จะแก้นี้ยังไงดี จะแก้ปัญหานั้นยังไงดี จะแก้ปัญหานี้ยังไงดี จะเอายอดขายมายังไงดีนะคะ เสร็จแล้วก็เครียดหนักไปกว่าเดิม อันที่ถูกคือคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจทุกคนเลยนะครูจะสอนให้ โดยเฉพาะคนที่ทำ เอส เอ็ม อี เนี่ย เครียดกันหัวจะระเบิดอยู่แล้วครูเห็นแล้วครูก็สงสาร ครูเคยเป็นไงครูเคยเป็นครูเลยเข้าใจแล้วก็แล้วก็อยากช่วยนะสงสาร คนเดียวที่คุณต้องคุมนะ สิ่งเดียวที่คุณต้องคุมนะ คุมอารมณ์ตัวเอง ธุรกิจจะรุ่งยอดขายจะเพิ่ม เริ่มต้นที่คุณมีความสุขให้ได้ก่อน รู้สึกดีให้ได้ก่อน ไม่ว่าในทุกเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้น คุณต้องคุมตัวเอง อย่าสติแตก อย่าเครียด เราเผลอแวบไปเครียดได้แหละ แต่ดึงตัวเองกลับมา และคุมสภาวะอารมณ์ ให้เป็นบวก หรือพูดง่ายๆอีกคำนึง คุณต้องหัวเราะให้ได้ในสถานการณ์ท้าทาย อารมณ์แบบนั้นนะคะ แล้วปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลาย และธุรกิจคุณจะโต วันนี้ครูให้ไปหนึ่งข้อแต่อธิบายยาวมากเนาะ ก็ถ้าใครอยากจะรู้เรื่องนี้นะคะ ครูจะสอนเรื่องนี้เกมธุรกิจเลยโดยตรง โดยการใช้โลกภายใน การใช้กฎจักรวาล ถ้าคุณรู้เรื่องพวกนี้นะ คุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจที่มีความสุข ไม่เครียดนะคะ แล้วก็ธุรกิจจะโตขึ้นด้วย ครูจะสอนในคอร์สที่ชื่อว่า สิบเจ็ด กฎจักรวาลบริหารธุรกิจ ถ้าใครสนใจจะเรียนนะคะ ครูมีเป็นคอร์สออนไลน์ ตอนนี้คอร์สออนไลน์นะ คอร์สนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ จากราคาเต็ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถ้าใครสนใจก็สมัคร inbox เข้ามาได้เลยในทีมงาน หรือถ้าใครอยากจะมาเรียนเจอตัวเนาะ ก็จะมีเป็นบัตร วี ไอ พี นะคะ จริงๆขึ้นราคาแล้วนะ ขึ้นราคาเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน ละ แต่วันนี้ให้ราคาพิเศษนะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เป็นบัตร วี ไอ พี มาเรียนเจอตัวครูเลยเนี่ยที่ตึกนี้ ตึกนี้นะคะ ที่คอนโดครูเอง เรียนข้างบน เรียนข้างบนนู่นนะคะ แนะนำเจ้าของธุรกิจทุกคนควรจะเรียน สิบเจ็ด กฎจักรวาลบริหารธุรกิจ ราคา เก้าพันเก้าร้อย บาท คุณลงทุนได้เลยแล้วแหละ อันนี้เป็นคอร์สออนไลน์นะ เก้าพันเก้าร้อย บาท ถ้าเจอตัวก็ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ชำระผ่านบัตรเครดิตได้ แบ่งชำระได้สูงสุด สิบ เดือนนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือจะชำระเป็นเงินสดก็ได้ และมีอีกหนึ่งคอร์สที่แนะนำ ก็คือถ้าอยากจะเพิ่มยอดขายนะ ให้คุณมาเรียนคอร์สเปิดก๊อกเงิน เปิดเอ่อสิบเจ็ด กฎจักรวาลบริหารธุรกิจเนี่ยครูนี่จะสอนเดือนพฤศจิกายน ส่วนเปิดก๊อกเงิน ครูนี่จะสอนวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมก็คือเดือนนี้ เปิดก๊อกเงินเนี่ย สาเหตุที่เงินของคุณไม่เข้า มันมีสาเหตุอยู่ อ้าว อย่างนี้แล้วกัน ที่ตอนนี้คุณรู้ไหมเงินทุกจำนวนยอดขายที่คุณอยากได้ทุกยอดอะพอคุณอยากปุ๊บมันมีแล้วเรียบร้อย อยู่ในโลกที่มองไม่เห็น แต่ตัวคุณเองนั่นแหละ ไปบล็อกมัน ให้มันเข้ามาหาคุณไม่ได้ ในคอร์สเปิดก๊อกเงิน ครูจะเฉลยให้ ว่าอะไรที่มันบล็อกคุณอยู่ และทำให้เงินน่ะไหลมาหาคุณไม่ได้ เมื่อคุณรู้แล้วครู train คุณด้วย ครูจะสอนเทคนิคให้กับคุณ และ train คุณ ว่าจะทำยังไง ที่จะไอ้กำจัดไอ้ตัวบล็อกเนี้ยบล็อกเงินตัวเนี้ยออกไป พอคุณกำจัดตัวบล็อกก็เหมือนก๊อกน้ำอะ ก๊อกน้ำที่ปิดสนิทอยู่เนี่ยทำยังไงน้ำก็ไม่ไหล หน้าที่คุณคือคุณต้องเปิดก๊อก พอคุณเปิดก๊อกปุ๊บน้ำไหลทะลักทะลวงเลย ไหลแรงเลยนะคะ สัมมนาเปิดก๊อกเงินคืนนี้ครูนี้จะสอนคุณเรื่องนี้นะถ้าใครสนใจนะคะ เปิดก๊อกเงิน ถ้าเรียนเป็นคอร์สออนไลน์เนาะเรียนผ่าน Facebook กลุ่มปิดนะคะ ตอนนี้ราคา ราคาเต็มอยู่ที่ เก้าพัน ราคาพิเศษอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาท เรียนผ่าน Facebook กลุ่มปิด เป็นคอร์สออนไลน์นะ คอร์สออนไลน์ ห้าพันห้าร้อย บาท ถ้าเจอตัวมีบัตรสองราคา วี ไอ พี หนึ่งหมื่นสองพัน บาท นั่งแถวหน้าสุด ได้คอร์สออนไลน์กลับไปทบทวน ได้หนังสือคู่มือ ได้ยกมือถามครูนี่ ได้ ได้ยกมือถามปัญหาครูนี่ได้นะคะ ได้ถ่ายรูปครูนี่ตอนจบนะคะ แล้วก็มีบัตรอีกหนึ่งราคาคือ หกพันห้าร้อย บาท หกพันห้าร้อย บาท จะนั่งแถวถัดมาเป็นเก้าอี้ธรรมดานะคะ วี ไอ พี จะได้นั่งโซฟาอย่างดีเลย หกพันห้าร้อย จะเป็นบัตรปกติได้นั่งแถวถัดมา จะได้มาเรียนแบบเจอตัวนะคะหนึ่งวันเต็มๆ บวกกับได้หนังสือคู่มือได้คอร์สออนไลน์กลับไปด้วยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจเนาะ อยากจะมาสัมมนาไหน ก็ก็ว่ากันไปนะคะ ใครอยากจะมาเรียนเปิดก๊อกเงินก็ ยี่สิบแปด ตุลา ใครอยากจะมาเรียน สิบเจ็ด กฎจักรวาลบริหารธุรกิจนะคะ ก็เดือนพฤศจิกายน ถ้าใครอยากเรียนเป็นคอร์สออนไลน์แพ็คคู่เนาะ สิบเจ็ด กฎจักรวาลบริหารธุรกิจอย่างเดียวเนี่ย เก้าพันเก้าร้อย เปิดก๊อกเงินอย่างเดียว ห้าพันห้าร้อย รวมกันมันก็จะเป็น หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย ใช่ไหมคะ แต่ถ้าใครลงในไลฟ์วันนี้เช้านี้เลยนะ ได้สองคอร์สเลยนะ ครูให้ราคาพิเศษ จาก หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย เนี่ย ที่เป็นราคาลดแล้วด้วยนะ รวมกันสองคอร์ส หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย คุณไม่ต้องจ่าย ครูให้คุณพิเศษเลยเช้านี้ สองคอร์สนะคะ สิบเจ็ด กฎจักรวาลบริหารธุรกิจกับเปิดก๊อกเงิน สองคอร์สรวมกันพิเศษไปเลย หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาท หนึ่งสอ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 ง ครูการันตี สองคอร์สเนี้ย ใครเป็นเจ้าของธุรกิจ ใครเป็นเจ้าของแบรนด์ ใครทำออนไลน์ที่เป็นมีเป็นธุรกิจของตัวเองแล้วอะค่ะ คุณไปเรียน ครูการันตี สองคอร์สนี้เป็นคอร์สที่ ถ้าคุณได้เรียนมันจะปลดล็อก แล้วคุณจะมีความสุขกับธุรกิจ นอกจากความสุข คือธุรกิจเนี่ยเราทำเนี่ย ความสุขเราก็ต้องมี ยอดขายก็ต้องมา จะมีความสุขอย่างเดียวยอดขายไม่มาไม่ได้นะคะ สองคอร์สเนี้ย ครูออกแบบมาเนื้อหาไม่ซ้ำกันนะ สิบเจ็ด กฎจักรวาลบริหารธุรกิจ คุณมาเรียนการทำธุรกิจเนี่ย คุณจะต้องใช้กฎจักรวาลไปทำยังไงบ้าง มันจะทำให้โลกภายในของคุณอะสงบด้วย ถ้าโลกภายในของคุณสงบ โลกภายนอกมันจะสยบให้คุณเอง เข้าใจป่ะ ดังนั้นมาเรียน สิบเจ็ด กฎจักรวาลบริหารธุรกิจ และเอาหลักการเหล่านี้ไปใช้ในการทำธุรกิจ ส่วนถ้าอยากจะเพิ่มยอดขาย รู้สึกว่าช่วงนี้ยอดขายตก และอยากให้ยอดขายมันเพิ่ม มาเรียนเปิดก๊อกเงิน โอเค เนื้อหาสองคอร์สนี้ไม่ซ้ำกันนะคะ และคุณต้องได้รับการ train ตอนที่คุณมาเรียนเจอตัวเนี่ย คุณจะ train ให้ด้วย แต่คนที่อยู่ทางบ้านก็ได้รับการได้รับฟังการ train ด้วยนะคะ เพราะครูจะถ่ายทอดสดเข้าไปในคอร์สออนไลน์เลยในวันที่ครูสอนนะคะ สรุปนะ คอร์สออนไลน์นะคะ สิบเจ็ด กฎจักรวาลบริหารธุรกิจอย่างเดียว เก้าพันเก้าร้อย บาท เปิดก๊อกเงินอย่างเดียว ห้าพันห้าร้อย บาท ถ้าเรียนแพ็คคู่กัน สองคอร์สนี้เป็นคอร์สออนไลน์นะคะ เรียนแพ็คคู่กัน หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาท และถ้าใครจะมาเรียนเจอตัวเนาะ บัตร วี ไอ พี นะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท บัตรปกติ หกพันห้าร้อย บาท สิบเจ็ด กฎจักรวาลบริหารธุรกิจเนี่ย จะไม่มีบัตรปกตินะคะ จะมีเฉพาะบัตร วี ไอ พี หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้น โอเค นะ ตามนี้นะคะ จัดการตัวเองให้เรียบร้อยซะ ถ้าคุณอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจที่ happy แบบครูฮันนี่ แล้วก็มีเวลาได้ออกกำลังกายทุกเช้าดูไหมเห็นไหม หน้าสวยใสเด้งนะคะ หุ่นก็ดีดี <laughs> แล้วก็รอยยิ้มมีทุกวันนะคะ เอาแบบนี้ แล้วก็รวยด้วย รวยด้วยธุรกิจโตขึ้นตลอดด้วย ไม่เครียดนะคะ ใครอยากได้แบบนี้มาเจอกัน ครูมั่นใจว่าครูเบอร์หนึ่งเรื่องพวกนี้ <laughs> เบอร์หนึ่งเรื่องความ happy นะคะ แล้วครูก็สอนลูกศิษย์ครูทุกคนแบบนี้ด้วย ที่สำคัญที่สุดนะ ครูเข้าใจคุณ คนอื่นถ้าไม่เคยทำธุรกิจ ไม่เคยเป็น เอส เอ็ม อี มาก่อน ไม่เคยเจอปัญหาเหล่านี้มาก่อน เขาเข้าไม่ถึงอารมณ์ ว่าที่บอกว่าเครียดอ่ะ มันคือเครียดยังไง มันเครียดขนาดไหนนะคะ เขาเข้าไม่ถึงอารมณ์หรอก แต่ครูเคยอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นมาก่อน แล้วครูเข้าใจแบบลึกซึ้งเลยว่ามันรู้สึกยังไง ซึ่งวันนี้ครูหาทางออกของครูได้แล้ว ครูมีหน้าที่มาส่งต่อวิธีแก้ปัญหาให้นะคะ ใครที่เอ่ออยากจะได้วิธีแก้ปัญหาก็มาเจอกันนะคะ โอเค งั้นเช้านี้นะ ครูนี่ไปก่อนนะคะ อู้ตรงนี้สวยจัง สวยเนาะ เช้านี้ครูนี่ไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ ใครสมัครคอร์สออนไลน์เข้ามาก็เจอกันในคอร์สออนไลน์ ใครมาเจอตัวก็จะได้เห็นครูนี่สวยๆแบบนี้ตัวจริงนะคะ ไปละ บ๊ายบาย